เป็นนิยายอาชญานิยายเรื่องที่ดาวอังคารสมเงิบสมเกิบต่างๆทุกอย่างเป็นนามสมมุติ แต่วันนี้มีคนไม่รู้ว่าเป็นเพราะ40ดีกรีหรือเปล่า ไม่รู้ว่าเป็นเพราะ40ดีกรีหรือไม่ใช่หรือเปล่า นะครับแล้วก็ เขาเรียกอะไรอ่ะ ไม่เข้าใจคำว่าโลกโซเชียล นะครับไม่เข้าใจคำว่าโลกโซเชียล นะครับถ้ามาทั้งหมดผมถือว่าร่วมกัน ถ้ามาทั้งหมดผมจะถ่ายรูปไว้ทั้งหมด ผมจะถือว่ามีการร่วมกันมาคุกคามผม มีการร่วมกันมาจะทำร้ายร่างกายผมเพราะมีการไลฟ์สดในการออกอากาศไปก่อนล่วงหน้าว่าจะมีการจัดเตรียมคน นะครับมันเป็นองค์ประกอบ มันเป็นองค์ประกอบที่ทางกฎหมายถือว่าครบถ้วน นะครับมีการสร้างเป็นเครือข่ายอิทธิพลมาเฟียนะครับหรือนักเลงยูทูบเบอร์หรือนักเลงโซเชียล ที่ จะมาทำร้ายร่างกายหรือคุกคามหรือว่าการด่าทอข่มขู่ผม วันนั้นถ้าเกิดมีทีมงานของผมลูกน้องผมเกิดตะลุมบอล แทงกันตายตีกันตายหรือยิงกันตาย คนที่ต้องรับผิดชอบหนักที่สุดก็คือคนที่เป็นหัวหน้ากลุ่มในการไลฟ์สดไลฟ์สดด้วยความตาขวาง ผมอยากให้มันมาเยอะๆนะครับเพราะผมจะได้แจ้งความจับ นะ พูดแล้วต้องมานะ พูดแล้วต้องมานะเพราะว่าเดี๋ยวผมจะแจ้งทางท้องที่ไว้ นะครับผมจะแจ้งทางเจ้าที่ตำรวจเอาไว้ว่าจะมีกลุ่มบุคคลของ คนที่เป็นยูทูบเบอร์คนหนึ่งที่ตกเป็นจำเลยในคดีใหญ่ จะพาชาวบ้านจะพากลุ่มยูทูบเบอร์มาคุกคามและมาขัดขวางการทำงานของผม นะฮะมาขัดขวางการทำงานของผมซึ่ง ผมรู้สึกกลัว นะครับผมรู้สึกกลัวนะครับ คุณมดตะนอยไม่เข้าใจอ่ะ คุณมดตะนอยไม่เข้าใจโลกโซเชียลพี่มดตะนอยจ๋า พี่มดตะนอยเอ้ยไม่ต้องลบนะทุกคนอย่าไปลบพี่มดตะนอยเขานะเขาก็ถามดีนะ คือผมไม่ได้ว่าใคร ผมไม่ได้ว่าใคร พี่มดตะนอย ผมเป็นเรื่องของสมมุติ โคตระพ่อโคตระแม่อะไรบางอย่างเนี่ยคือผมไม่ได้พูดถึงใครเลย เป็นการเล่านิทานเป็นการสมมุติขึ้น คุณเข้าใจคำว่าโลกโซเชียลไหม อย่างผมเรียกเปรต288เนี่ยผมไม่ได้ว่าใครผมสมมุติตัวละคร นะฮะ อ๋อไม่ครับพี่มูลครับผมเชื่อว่าคนจริงอ่ะ คนจริงอ่ะมันต้องแบบมันต้องพูดจริงทำจริงอ่ะพี่มูล คือผมก็อยากให้มันพิสูจน์ความจริงกันไปว่า ที่คุณมีการไลฟ์สดตรงนี้เนี่ย ได้มีการวางแผนตรงนี้เนี่ย มันเป็นเรื่องจริงใช่ไหมที่คุณจะมาคุกคามผมเนี่ย คุณจะคุกคามผมหรือคุณแค่ทำคอนเทนต์หรือคุณแค่หลอกลวง FC หรือคุณแค่ต้องการยอดวิวยอดไลค์ นะครับ มีคนบางคนอ้างว่าผมไปบูลลี่ผมไม่ได้บูลลี่นะ ผมสอนนะผมสอนถึงครอบครัวบางครอบครัวว่ามีอะไรให้กลับไปดูลูกตัวเองด้วย นะครับ นะ <coughs> เขาอ้างว่ามีรุ่นพี่เป็นตำรวจอยู่อานนท์อยู่อานนท์คืออะไรครับ อ๋อชื่ออานนท์ใช่ไหม อ๋อมีรุ่นพี่ชื่อตำรวจชื่อว่าอานนท์ใช่ไหม อ๋อ ได้เดี๋ยวจะประสานงานท่านผู้การก่อน ว่ามีนายตำรวจชื่ออานนท์ไหม จะถามว่ามีนายตำรวจชื่อว่าอานนท์ไหม นะครับ คนเราจะสู้กันต้องสู้กันทางสติปัญญาความคิด คนเราจะสู้กัน นะครับ จะสู้กันต้องสู้กันที่สติปัญญาความคิด ถ้า ผมยื่นหนังสือตรวจสอบคุณในเรื่องการพนันและตำรวจเห็นว่ามีการพนันจริงเขาก็แจ้งข้อกล่าวหาไปหรือการก่อสร้างไม่ถูกต้องตามกฎหมายเขาก็ดำเนินการไป ผมมีไหมครับผมทุกท่านเคยได้ยินผมพูดไหมครับ มีไหมครับเดี๋ยวกูจะไปกระทืบมึงกูจะไปเล่นงานมึงที่กูจะไปหามึงมีไหมครับ ไม่มีนะฮะผมไม่เคย นะครับที่จะพูดอย่างนี้ไม่มี นะครับผมมีแต่บอกว่ามึงอย่าทำผิดกฎหมาย ถ้ามึงทำผิดกฎหมายมึงเจอกูแน่เนี่ยมีอันนี้มีคือมึงอย่าทำผิดกฎหมายคือใครก็ไม่รู้นะ ผมไม่ได้เอ่ยชื่อเลย นะครับ ในวันนั้นนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ จะได้เห็นการกระทำของใครบางคนในวันนั้นจะได้เห็นการกระทำของใครบางคนหรือกลุ่มของคนบางคน นะ คุณสังเกตได้นะครับตาของขวางครับสังเกตได้นะครับตาของขวาง ยอมใจไปหลายกรึบ นะครับยอมใจไปหลายกรึบ แสดงความหยาบคายแสดงความกลางออกมาทั้งที่ตัวเองอยู่ในฐานะอะไรเนี่ยก็ไม่คิดนะครับ เอารอแป๊บหนึ่งเด้อเดี๋ยวไป
ไม่ อาโทรมา
เอาใบเสร็จการจ่ายเงินที่เป็นสลิปอยู่ในมือถือน้องอ่ะ ที่เก้าใบมีเปล่ามีอยู่ในมือไหมล่ะ ไม่มีเหรอ เพียงแต่ผมยื่นไปในสำนวนแล้วล่ะ เพียงแต่ว่าอยากจะได้ถือไว้อีกอันหนึ่งถ้ามีถ้าแวะปิ้นมาได้ก็ปิ้นมาหน่อยได้ไหม มัน9 โมงอ่ะมันขึ้นตั้ง9 โมงอ่ะไม่ต้องห่วงหรอก9 โมงเศษอ่ะ
ได้
เนาะปิ้นไอ้อ่านทั้งชุดหนึ่งเนาะ ทั้งหมดมัน9 ฉบับอ่ะเนาะ โอเคโอเค นะฮะ แล้วบังเอิญคนอย่างทนายสมเกียรติเนี่ยนะครับก็ไม่ได้เป็นคนที่ เกเรอะไรมากมายนะครับการทำ YouTube เป็น EQ ซังการพูดจาอะไรบางอย่างก็เป็นเรื่องของ นามสมมุติในนี้ นะครับเป็นนามสมมุติเฉยๆแต่ทำไมจึงคิดว่าเป็นตนเอง นะอ๋อพิมพ์ผิดเหรอครับคุณวีระเอาใหม่ นะครับโอเคไม่เป็นไรครับผมก็ถามอยู่ มีเพื่อนเป็นตำรวจอยู่ใช่ไหมดีอย่างนี้ยิ่งดี นะครับอย่างนี้ยิ่งดี นะครับ นะครับ แช่งพ่อเขาแช่งตอนไหนอ่ะ พี่อมพรครับพี่อมพร ผมไม่เคยแช่งพ่อใครนะครับ ผมไม่เคยแช่งพ่อใครนะครับไม่มีนะ ไม่มีนะครับคิดดีๆก่อน นะ ไม่ได้เอ่ยชื่อใครเลยครับทำไมถึงคิดว่าไปแช่งพ่อใครพ่อเขาไม่มีจริงๆนะครับทุกท่าน นะครับ นะครับ นะกูอยากจะรู้เพื่อนมีเพื่อนเป็นตำรวจกูขำเอาเลย ใครที่เข้ามาแล้วลืมกดไลค์ครับกระทืบไลค์ก่อนครับพี่น้องครับ นะครับ กระทืบไลค์ก่อนนะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่ามีคนแอบแฝงมาครึ่งหนึ่ง มีคนแอบแฝงมาครึ่งหนึ่ง นะครับ คุณเอื้อมพรจะต้องใช้คำที่สุภาพนะครับเวลาเข้ามาผมก็ไม่ได้อยากตอบโต้หยาบคายนะ ผมไม่อยากตอบโต้หยาบคายคุณเอื้อมพรนะ คุณเอื้อมพรขึ้นมึงขึ้นกูมาก่อนบางทีเดี๋ยวผมอาจจะขึ้นมึงขึ้นกูมากนะ คือยังไงผมอนุโลมนะ คือถามได้แต่ไม่จำเป็นต้องมา ใช้มึงใช้กูเดี๋ยวผมมึงกูกลับบ้างท่านอย่าดิ้นนะบอกก่อนนะ นะครับ นะ Good morning ครับนะ นะครับ ไม่เป็นไรครับคุณนคร FC ครับให้เขาเข้ามาฟังจะได้ มีโลกทัศน์ใหม่ๆนะครับผมเห็นว่า นะเขาจะได้มีมุมมองใหม่ๆว่าสิ่งที่ผมพูดตรงเนี้ย มันจริงหรือเปล่าหรือว่าสิ่งที่เขากล่าวหาเนี่ยมันใช่หรือไม่อย่างเงี้ยนะครับผมก็เลยต้องดูก่อนว่า คำถามคืออะไรแล้วค่อยตอบ นะยืนยันนะครับไม่เคยด่า นะไม่เคยด่านะครับไม่เคยเอ่ยชื่อใครเลย ไม่เคยเอ่ยชื่อใครเลยนะครับจริงๆนะทุกท่าน นะครับ คนเราจิตอ่อนก็แพ้ไปจิตอ่อนในโลกโซเชียล ขู่กี่ครั้งแล้ว ขู่อย่างนั้นจะมาเอาตีนเหยียบหน้าจะมาหน้าออฟฟิศนะครับขู่ว่าจะมีกองกำลังมาขู่ว่าจะให้ไอ้ตือหวนหมูโสโครก มาทำร้ายผม กี่ครั้งแล้วครับที่ข่มขู่ผมแบบนี้ เข้าใจไหม แต่ผมก็รู้สึกว่าผมรู้สึกไม่สบายใจเวลาเราได้ยินอะไรแบบนี้ นะครับเล่าให้เมียฟังเมียก็ไม่สบายใจ ผมรู้สึกไม่สบายใจ ผมรู้สึกว่ามันเป็นถูกคุกคามเสรีภาพอิสรภาพและชีวิตทรัพย์สิน นะครับผมรู้สึกว่าผมไม่สบายใจ เดี๋ยวผมคงจะลงประจำวัน นะครับเดี๋ยวผมคงจะไปลงประจำวันแล้วก็ คงจะ แจ้งความไว้ก่อนดีกว่า คือจะมาจริงไม่มาจริงไม่รู้นะแต่ ได้มีการถูกข่มขู่ไว้ และผมจะเก็บหลักฐานตัวนี้พร้อมคลิปวิดีโอตัวนี้ นะครับผมจะไปแจ้งความไว้ก่อน เพื่อเป็นการทำหลักฐานเอาไว้ว่ามีบุคคลคิดจะกระทำการอย่างนี้ และไม่ต้องห่วงนะครับ ผมระบุชื่อนามสกุลจริงพร้อมส่งคลิปวิดีโอเลย นะครับผม ระบุชื่อนามสกุลจริงและส่งคลิปวิดีโอไปเลย นะครับผมใช้สติปัญญาในการต่อสู้ผมจะไม่ใช้กำลัง นะครับผมจะใช้สติปัญญา ผมจะไม่ใช้กำลังเหมือนพวกอันธพาล นะครับผมจะไม่ใช้ เขาเรียกอะไรฮะ สุราหรือเหล้า นะครับสุราหรือเหล้าเป็นเครื่องย้อมใจในการมาข่มขู่คนอื่น